เมนูของวันนี้นะคะทุกคนค่ะ จูนจะนึ่งปลากระพงยุโรปค่ะ มาเปิดผ้าอบค่ะ แทนแทนสุกเรียบร้อยค่ะทุกคนวันนี้จะกินเมี่ยงปลานะคะ ได้เวลาแซ่บแล้วค่ะทุกคนมาค่ะ มาห่อเมี่ยงปลากับจูนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลามากวักแล้วค่ะ ตอนนี้บ่าย4โมงเย็นค่ะทุกคน จูนกินห่อเมี่ยงปลากระพงยุโรปนะคะ ทุกคน ผักก็มีเยอะมากเลยค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now 4 p.m. I'm going to have steamed fish wrap. Yeah, this one is European sea bass. Come join me come come มาพี่น้องผักหญ้าหลายหลาย มาค่ะ เมนูยาก <laughs> Green บัตตาเวีย ชีปอมสะระแหน่เอาใบร่วงก่อนค่ะ แม่มาคับใหญ่แต่ประที่นี่ ใบโหระพา แล้วก็เนื้อปลาเลยค่ะทุกคน กินยากหน่อยนึงแต่ว่าแซ่บด้วยค่ะ น้ำจิ้มมีซีฟู้ดกับน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ เอาซีฟู้ดก่อนเลย อ้ำค่ะ พริกเขียวเพิ่งมา หอมมาก อร่อยค่ะ ต้นหอม มาจะกินติดฟันทันที ห่าวใส่รสพี่น้อง มีขนมจีนค่ะ แต่ส่วนมากเวลาห่ออย่างเงี้ยจูนไม่ค่อยชอบใส่ขนมจีน จูนชอบห่อกับผักอย่างเดียว ลองถั่วตัด ถั่วตัดเน้นๆ ออกหวาน ชอบกินพริกเขียวมาก เต็มปากเต็มคำมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เหมือนผักติดฟันจูนแล้ว แต่จูน ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมากกว่าถั่วตัดค่ะ มาพี่น้องมาเอาคำใหญ่ๆนี่ละ ไม่ได้ติดไมค์ เพราะกล้องมันอยู่ไกลจูนหน่อย เพื่อจะให้เห็นตรงเนี้ย แซ่บพี่น้อง เมนูเพื่อสุขภาพ เพราะไม่ได้ใส่เส้น <laughs> ห่อเลยค่ะห่อเข้าไปคักๆเลย ผักกับกรอบกรอบ ใครที่ชอบกัดพริกเขียว จะรู้ดีค่ะว่ามันหอม หลายแซ่บแล้วค่ะ ปิดฟันดีแต่นาย อย่าเพิ่งออกฤทธิ์นะจ๊ะพริก อ่ะลองผสมค่ะ ผสมหวานกับเปรี้ยวใส่ด้วยกัน มันยังจือบ่แบบที่นี่ ขึ้นติดบน เหงือก จังเลยแบบที่นี่ แสบแห้ง อร่อยอยู่ค่ะผสมทั้งสองอันนี่อร่อยอยู่ ถ้ากินแค่ถั่วตัดอย่างเดียวมันจะหวาน <laughs> เสียงโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์อีกเครื่อง เบอร์ไทยค่ะ พริกเริ่มออกฤทธิ์ บ่ออกแดงๆเนาะค่ะ จูนกินไปตั้งหลายเม็ด มากแห้งแบบพริกเขียวพี่น้องจ๋า ใส่อะไรอีก โอเค พอก่อน เห็นซากพริก แพงปานใดก็ซื้อกิน ถือคติที่ว่า ได้เงินมา อยากกินอะไรเราก็ซื้อกินเองค่ะเพราะเราให้คนอื่นเรายังให้ได้ ช่วยเหลือคนอื่นยังช่วยได้ นั่นแหละ ถ้าตัวเองอยากกินอะไรก็ซื้อกินเลยค่ะจูนนะ อยากได้อะไรซื้อ แต่สามีก็ไม่ว่าเลยค่ะ ซื้อผักซื้ออะไรจูนซื้อเท่าไหร่เขาไม่ว่า ผสมแสบพี่น้อง <laughs> ถั่วตัดผสมซีฟู้ดอร่อยดี แต่จูนจะหมดเงินไปกับพวก <laughs> ซื้อผักเนี่ยแหละค่ะ เสื้อผ้าก็มีบ้าง เพราะเราชอบมั้ง คันว่าซื้อผักไทยติจ้ะ ถ้าจูนไม่ซื้อผักไทยเนาะ เงินคงเหลือ <laughs> ไม่ต้องใช้เลย เงินที่สามีให้ เพราะว่าเงินที่สามีให้จูนใช้ส่วนตัว จูนก็เอามาซื้อพวกผักไทย เสื้อผ้า แต่ถ้าจูนไม่ซื้อผักไทย เวลาไปช้อปปิ้งซูเปอร์กับสามีเนี่ย เขาก็ออกหมดทุกอย่างแซ่บ กินผู้เดียวก็เหลือค่ะนี่ ยามมื้อแลงสามีก็สิกินต่อมั้งนี่ <laughs> นางชอบอยู่ค่ะ ถ้าเป็นปลานึ่งเนี่ย อ่ะ แดดบดแล้ว พริกเขียวรสนี้ไม่ค่อยเผ็ดมาก แต่เผ็ดค่ะ แต่ไม่ค่อยเผ็ดมาก มันอาจจะอ่อนอยู่ จะเผ็ด มันเริ่มออกฤทธิ์แล้วค่ะ เริ่มออกฤทธิ์แล้ว ข่อยเริ่มฮูฮาฮูฮาแล้วพี่น้อง เพราะลำคอจูนเริ่มร้อนแล้ว เผ็ดแล้ว เผ็ดแซ่บมันแล้วเนาะ มันสิแม่นหยัง กินแบบนี้กินได้หลายอยู่ค่ะ มันไม่แน่น ไม่แน่นง่าย มีแต่ผัก นักซากอันหมากพริกบ่หวาดบ่ไหวแล้วทีนี้ <laughs> ปานนี้เหรอค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วบักพริกเขียว เผ็ด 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 เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว ปิ่นไปมาทางนี้ เผ็ดแต่แซ่บ อ้ำค่ะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนมาทักทายเท่านี้เนาะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวจูนนั่งกินต่อค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน จูนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ